ต่อไป <coughs> โกโมล่าอีกแล้ว <laughs> โกโมล่าร่างแรก สู้กับพี่แมน ไม่มีใครนอกจากพี่แมน ด่านป่าไม้น่าจะเหมาะกับมันกว่า ป่าไม้น่าจะเหมาะกับโกโมล่ามากที่สุดแล้ว อ๋อ เสียงไงวะ เด็กเวน ก่อนอื่นจระเข้ฟาดหาง จระเข้ฟาด เอ๊ะ เอ๊ะ เอาไม่ใช่ เสียเซลล์ เสียเซลล์เราที่เสียเซลล์ โอ้ย พี่แมน เอา กดไม่ติด เฮ้ย กดไม่ติด <laughs> Perfect เอาละเตรียมตัว เตรียมตัวตาย มานี่มานี่ เอ้ยเดี๋ยว เอามันคว่ำลง เอามันหงายลง อุ้ย <laughs> กดได้ทีเดียว นอกนั้นมันผลักออก อยู่เฉยดิ เอ้ย แทงหำ หำระเบิด ผลักเข้าไป จั่ว มานี่ เอ้ย ตบ หางฟาด โอ้โห หำระเบิด หำพินาศ <laughs> หำเละ มานี่ ยังไม่จบ มีหลายท่า มีหลายท่าให้ลิ้มลอง โกโมล่ายังสเต็ปเดิม เขาพุ่งฟน อุ้ย เขายิง บิว จระเข้ฟาดหาง จระเข้ฟาดสูง อ๊ะอ๊ะ พี่แมน จั่ว อ้าว เฮ้ย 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 เอา ชิบหายแล้ว ปล่อยกู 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 เอาละ เย็ดสมบูรณ์แบบ แถวนี้มีแต่เด็กกระโปงเว้ย เด็กหีหมาปัญญาอ่อน อุลตร้าแมนดาร์ก นัวแวชวาช นัวแวชวาช โอ้ยไอเด็กขี้อ่ะ เอาไปสั่งสอนแม่ง เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยเหี้ยโกโบล่า โอ้โหยืน ยืนอย่างนี้เลย เอา หลบได้แล้วเรา หลบได้แล้วเรา จะหลบจะจะหลบได้กี่ครั้งเอ้ย หลบได้กี่ครั้งไง โอ้โอ้โอ้ หัว ปัว หางฟาด ปัว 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 ปัวด้วยยา ปัวด้วยสมุนไพร โอ๊ยโอ๊ย ไอหมอนี่ เอ้ย เอา <laughs> เอ้ยได้แค่เดียวก็ วะโอ๊ย พลังพิฆาตเออ อ๋อ เออ ว้า เอ้ยอุ้ยมันหลบได้เหี้ยเหลือเชื่อ คำรามว้าเฮ้อ เฮ้อจระเข้ฟาดหาง เอ้ย อ้าว <laughs> มิสิแบมเว้ย เว้ย อ้าว <laughs> ไม่เล่นละเฮียอะไรวะ กดยากกดเย็นไม่กดแม่งก็ได้ไอ้สัตว์ <laughs> กดได้ทีเดียวก็พอละ เอาแขนมามัมหน่อย แขนมึงหักแน่นอน แขนมึงหักแน่นอนบอกเลย ฟาดออกนอกดาวอังคาร ไปนอกอวกาศ ไอ้เหี้ยแม่ง ออกนอกโลกของจริง โกโมล่าก็มุดไปไหนก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหน <laughs> โกโมล่าไปต่างโลก ต่างโลกที่ไกลมาก ได้สู้กับโอ้โหไม่เอาดีกว่าใจเย็นใจเย็น กูไม่เอาสักตัวไม่ได้หรอวะ นะเอามึงก็ได้ <laughs> ขออภัยนะบางตัวก็ไม่สู้นะ บางตัวก็ไม่สู้ เรามาเล่นน้ำกันหน่อย โอ้ยบท ด่าน ด่านปรสิต ปรสิตคืบคาน สนิมเครือขะ สนิมเงืองะ สวัสดีวัยรุ่น อุ้ยอ่ะ มาดิ มาดิ เจอพี่ไหม มาดิ เอา เอ้ย <laughs> โกรธแล้ว สัตว์ประหลาด เออ ไอหมอนี่ก็ประหลาดซะด้วย สลาดแล้วมึงอ่ะ นี่ไง กระทืบ ตายน้ำตื้นมึง ตายน้ำตื้น เอ้ย เอาหรือเปล่ามึงจะสู้แรงกูได้เหรอ นี่ไง เอ้ย สู้แรงกูได้เหรอ ฮะ มานี่ จระเข้ฟาดหางไง มานี่ ยังไม่จบ เออ ข่มขืน ข่มขืน นี่ ข่มขืน โอ้โห ต่อต้านเร็วจังวะ โอ้ยอ่ะ อ่า เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ โอ้โห เฮ้ย เอาแล้ว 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 เอาอีกแล้ว ยังไม่จบ เอา นี่ ต้อง กูต้องกดจังหวะแบบไหนวะถึงจะได้เนี่ย เฮ้ย กดแล้วกดอีกอยู่ <laughs> ช่างแม่ง ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว พุ่งชนแม่งเลย กระทิงเลด กระทิงพุ่งชน อุ๊ช เละตุ้มเป๊ะ มึงมุดลงไปไหม ไม่มุดด้วย โกโมล่าแม่งสลาดว่ะ สลาดแปลกๆ ฉลาดมาก <laughs> ทาโร่ ถ้าเป็นด่านในน้ำล่ะ มันจะมุดลงน้ำไหม พิสูจน์ พิสูจน์ เสียงอีหยัง เสียงอีหยัง มอเตอร์ไซค์ ร้อนเว้ย เปิดพัดลมหน่อยครับ <laughs> เปิดพัดลมนะพี่ เปิดพัดลมนะพี่ เออ เออ อะจัว เฮ้ย วัยรุ่นแถวนี้เออ เออ เอ้ย โอ้ย อุ้ย นี่ไง ทาโร่ ปลาทาโร่ อร่อยดี อะ อุ้ย ไม่เท่าไหร่นี่หว่า ทาโร่คุ้ง เอ้ย เอ้ย หุย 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 เฮ้ย แย่แล้ว แพรรี่ไว้ สวย โอ้ย อุ๊ย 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 สวย เตรียมตัวไว้ กระทิงเดชพุ่งชน กระทิงเดชพุ่งชน เอ้ย สนุกไหมทาโร่ สนุกไหม ตีลังกากลับหลังอ่ะ โอ้ย เอ้า ทำไมไม่ติดวะ กดเร็วเกินไปอ่ะ ไม่เป็นจังหวะ กดได้เป็นจังหวะ วะ อุ้ย เอา ช่างแม่ง โอ้ย โอ้ย เออ เออ โอ้ย กูตาย เสียงอะไรวะ อุ้ย มึงจะมุดลงน้ำไหม ดูดิ ลงน้ำก็ได้ ทางใต้น้ำมันน่าจะเป็นใต้ดินมั้ง ใครที่เข้ามาชมกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับ